ชนะหนี้ด้วยวิถีแห่งนักสู้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปให้พอดแคสต์ วันนี้พบกับมินนะคะ ในหมวดหนังสือบริหารธุรกิจ ก็หนังสือเล่มนี้นะคะ จะเกี่ยวกับการปลดหนี้ที่ถูกต้องและยั่งยืนค่ะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังเป็นหนี้อยู่นะคะ แล้วไม่รู้ว่า เราจะไปในทิศทางไหน หรือว่าเราจะปลดหนี้ยังไง แบบนี้นะคะ ก็ลองฟังชนะหนี้ด้วยวิถีแห่งนักสู้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้อีกเนาะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เขียนโดยคุณดั่งชนกทรัพย์มาก เป็นเจ้าของเพจ The Manager นะคะ เป็นเพจที่ให้ความรู้ด้านการเงิน และก็มีผลงานหนังสือสองเล่ม คือชนะหนี้ด้วยวิถีแห่งนักสู้ กับสร้างพอร์ตการเงินด้วยตัวคุณเองค่ะ สำหรับเล่มนี้นะคะ ผู้สรุปก็เลือกสรุปมา เอ่อ เจ็ดบททั้งหมดด้วยกันค่ะ จากสิบสองบทเนาะ ก็มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเจ็ดบทนี้มีอะไรบ้าง บทแรกนะคะ คือหนี้จนหยุดสร้างค่ะ จงหยุดสร้างหนี้จนนะคะ หนี้จนคืออะไร หนี้จนก็คือหนี้ที่เรามีแล้วมันไม่ทำให้เกิดรายได้ค่ะ เอ่อ เช่นหนี้ หนี้รถอย่างเงี้ย คือเรามีหนี้รถใช่ไหมคะ รถเป็นทรัพย์ รถเป็นสิ่งที่เรามี แต่ว่ามันไม่ใช่ทรัพย์สิน ทรัพย์สินเนี่ยค่ะ มันคือสิ่งที่เรามีแล้วมันทำรายได้ให้เรา ในที่เนี้ยเนี่ย รถมันคือหนี้ใช่ไหมคะ คือเรามี ในครอบครองเนี่ย แล้วมันทำให้เรา มีแต่รายจ่ายออกไป จงหยุดสามอย่างนะคะ คือการก่อหนี้เพิ่มก็คือไม่ ไม่ซื้อรถเพิ่ม หรือว่าไม่ซื้อหนี้จนอื่นๆเพิ่ม แล้วก็ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกค่ะ เช่น อะไรอะค่าพวก Netflix ที่เรามีแล้วเราไม่ได้ดูเลย หรือว่าค่า subscription ต่างๆ อะไรเงี้ย Spotify YouTube Premium อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่ใช้จริงๆ เราก็ ตัดมันออกไปนะคะ หรือจะเป็นค่า ช้อปปิ้งของที่ซื้อมาแล้ว ไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยก็ตัดออกไป และก็จ่ายเงินให้เจ้าหนี้ค่ะ ถ้าเราหยุดหนี้นะคะ เราก็จะเริ่มมีสภาพคล่อง และมาต่อบทที่สองคือเช็คยอดค้างหนี้ค่ะ ให้เรานะคะ list list รายการหนี้ค่ะ โดยมีรายละเอียดดังนี้เนาะ ก็ list รายการหนี้ออกมานะคะ ในกระดาษหนึ่งหน้าก็ได้ แล้วก็ดูว่าอัตราดอกเบี้ยของหนี้แต่ละประเภทเนี่ยค่ะ มีอัตราเท่าไหร่ก็อาจจะไล่จาก เออมากไปน้อยก่อน แล้วก็เช็คดูว่ายอดหนี้คงเหลือของแต่ละอันเนี่ยมีกี่บาท แล้วก็ดูว่ายอดชำระขั้นต่ำเนี่ยค่ะ ให้ชำระขั้นต่ำเท่าไหร่ได้บ้าง พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปต่อที่บทที่สามคือการทำบัญชีค่ะ ให้เรานะคะทำบัญชีโดยแบ่งเป็นสี่หมวดดังนี้ หมวดแรกนะคะ ก็คือบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ เช่นเราได้รายรับหรือเงินเดือนหรือว่าเงินอะไรก็ตามแต่มาเท่าไหร่นะคะ เราก็บันทึกไว้แล้วเราจ่ายออกไปเท่าไหร่ จ่ายค่ากินค่าเที่ยว ค่าไฟค่าน้ำ ค่าใช้ชีวิตอะไรเงี้ยไปเท่าไหร่บ้าง แล้วหมวดที่สองนะคะ คือค่าใช้จ่ายคงที่ ค่าใช้จ่ายคงที่เนี่ยค่ะ คือค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายทุกเดือน เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าผ่อนรถ ค่าผ่อนบ้าน อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นสิ่งที่จะต้องจ่ายเท่าๆกันทุกเดือน ต่อไปคือเงินคงเหลือค่ะ เอ่อ เงินคงเหลือเนี่ยคือ เมื่อเราใช้จ่ายอะไรไปแล้วเนี่ยค่ะ เราเหลือเงินเท่าไหร่ ก็ให้ทำบัญชีนี้ไว้ และอีกอันนึงคือค่าใช้จ่ายผันแปรค่ะ ผันแปรเนี่ยก็คือจะไม่เท่ากันทุกเดือน เช่น ค่าอาหาร ค่าท่องเที่ยวอะไรเงี้ย จะไม่เท่ากันทุกเดือน ก็ทำบัญชีเพื่อเอาไว้ประเมินค่าใช้จ่ายเนาะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปต่ออีกบทคือการปลดหนี้ให้หมดค่ะ ซึ่งเทคนิคการปลดหนี้เนี่ยก็คือโปะหนี้ด้วยเงินก้อนนะคะ เราเนี่ยจะไม่กระจายเงินค่ะ แต่ว่าเราจะโปะหนี้ทีละรายการ สมมุติ สมมุตินะคะ เรามีอ่ะหนี้บ้าน หนี้รถ หนี้โทรศัพท์อ่ะ สามอันละกัน เราจะโปะ หนี้ที่อัตราดอกเบี้ยค่ะ โปะหนี้ที่อัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน เช่น สมมติว่าในกรณีนี้หนี้บ้าน อัตราดอกเบี้ยเยอะสุด เช่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เราจะโปะหนี้บ้านก่อน หรือโปะหนี้คงค้างที่น้อยที่สุดก่อนค่ะ เช่นเราค้าง เอ่อ หนี้ค่าโทรศัพท์อย่างเงี้ย แค่แบบประมาณหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะโปะ เอ่อ หนี้โทรศัพท์ไปก่อน เราต้องปิดหนี้ทีละอย่างค่ะ เพื่อที่เราจะได้ปลอดภาระได้เร็วขึ้น พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปลดรายจ่ายกัน ซึ่งการลดรายจ่ายก็ ก็ลดรายจ่ายทุกอย่างอะค่ะ ที่มันไม่จำเป็นเนาะ เพื่อที่เราจะได้ปลดหนี้ได้เร็วขึ้น เราจะได้มีสภาพคล่องได้เร็วขึ้น ซึ่งก็จะมี วิธีการคำนวณสภาพคล่องมาให้ด้วยนะคะ เราก็จะนำเงินคงเหลือที่เรามีค่ะ คูณด้วยร้อย แล้วก็หารกับรายรับ เราจะได้เท่ากับสภาพคล่องเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ให้เราเช็คนะคะว่าหลังจากคำนวณงบการเงินแล้วเนี่ย สภาพคล่องติดลบเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับหรือเปล่า ถ้าเกินลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ควรจะหารายได้เพิ่ม ถามว่าวิธีหารายได้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะไปที่บทต่อไปเลยคือ มีการทำงานพิเศษค่ะ ทำพาร์ทไทม์หลังเลิกงาน ขายของออนไลน์ หรือว่าจะเป็นงานออนไลน์อื่นๆ เช่นการเป็นยูทูบเบอร์ เป็นติวเตอร์ที่ปรึกษา หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ที่เรามีทักษะนั้นๆน่ะ ดึงมันออกมาใช้เพื่อเป็นการหารายได้เสริมค่ะ และสุดท้ายค่ะ ให้มัน สร้างทรัพย์สินที่ทำให้เกิดรายรับค่ะ เช่นการมีอสังหาให้เช่า การลงทุนในหุ้น กองทุนพันธบัตร การถือทอง เอ่อ การทำธุรกิจ หรือว่าทำงานที่มีค่าลิขสิทธิ์เช่นทำคอร์สสอนออนไลน์ทำอีบุ๊กทำหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรา มีรายได้มาตลอดเวลาโดยที่เราไม่ต้องทำงานตลอดก็ได้ ก็จะขอปิดท้ายด้วย โลกสงบเมื่อปลดหนี้ค่ะ เมื่อเราปลอดหนี้นะคะ สิ่งที่จะทำต่อไปและต่อเนื่องคือต้องทำบัญชีสม่ำเสมอ เพื่อที่จะทำให้เรารู้ว่า เรามีรายรับรายจ่ายมาจากทางไหนบ้าง และห้ามกลับไปเป็นหนี้อีกนะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ